ไม่เหรอ ห้ามจอดรถซ้อนคันแล้วต้องไปจอดไหนแล้วเนี่ย
เอา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เนี่ยเหรอ
นี่ใช่ นี่ไง
ไม่ไม่งั้นสาจีก็ต้องลงไปอะ
โอเค
พาลูกหมีพ่อเที่ยว
ตอนนี้เราอยู่สวนรองเท้าผู้หญิงนี่ ที่เห็นเป็นข้างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวไปบอกพนักงานเขาได้นะว่า เบอร์ไหนสีไหน นี่ไง นี่ โอ้อันนี้สวย รองเท้าผู้ชายสวยอ่ะของที่เนี่ย แต่ละคู่อะ ชอบชอบ นี่ไง ดูดิ อืม บอกแล้วรองเท้าผู้ชายสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ นี่ใกล้ๆกันจะเป็นนี่ เป็นพวกลดราคาอันนี้สามร้อยห้าสิบ อันนี้น่าจะเป็นพวกรองเท้าแตะอย่างเดียว นี่เขาผูกเชือกไว้ให้จะได้ไม่ต้องหา SARAMANDA ออกเสียงถูกเปล่า อันนี้ห้าร้อย สินค้าทุกอย่าง ตรวจสอบก่อนจ่ายตังค์เพราะไม่รับคืน นี่ขนาดเป็นกระบะห้าร้อยยังสวยเลยอ่ะ อืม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  ไหนใครบอกว่ารองเท้าผู้ชายไม่ค่อยมีให้เลือก สวยๆเยอะเลยที่เนี่ย นี่ เผื่อใครไม่ชอบแบบผูก ชอบเป็นแบบตีนตุ๊กแก ห้าร้อย เฮ้ยอันนี้ก็ห้าร้อย ไม่แต่มันก็ต้องลุ้นเอาว่ามันจะมีขนาดเราหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้สวยดี สีเขียว โอ๊ย เออ เอ้ย สวยดี สีเขียว อ๋อ ขนาดเล็กก็มี แต่ไม่ใช่ขนาดเราแน่นอน อะไรอ่ะ ของ Hush Puppy เฮ้ย เฮ้ย เดินป่า นี่อันนี้ข้างในเป็นสีนี้ อันนี้ของผู้หญิง สองร้อยห้าสิบ เล็กๆ อ้าว ทำไมอันนี้มาอยู่เนี่ย นี่ สองร้อยห้าสิบ แบบส้นหนาก็มี นี่ อันนี้สามร้อย มันต้อง มันต้องลองดูอะว่าได้ขนาดเราเปล่า แต่สวยดี ผู้ชายมางานนี้ได้รองเท้าดีๆเพียบเลยอะเนี่ย ทั้งใส่ ใส่เที่ยว ใส่ออกงาน ใส่ทำงาน ดูดิ เท่ดี สวยด้วย เนี่ยสัญลักษณ์ นี่เขามีกระเป๋าด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูกระเป๋า เฮ้ย อันนี้น่ารักดี สองร้อยห้าสิบ อืม โอ้ย <laughs> มีมือเดียว อืม ข้างในเป็นสีเขียว เห็นเปล่า เฮ้ อันนี้ร้อยเก้าเก้า นี่ขนาดมาวันมานะคนยังเยอะ นี่ ห้าร้อย อุ้ย เก้าร้อยห้าสิบ อุ้ยนี่นะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ไม่รู้จักอ่ะ อืม สวยๆทั้งนั้นเลย เอออ๋อนี่สีดำเท่ๆ ไป เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อ นี่เมื่อกี้เราอยู่ส่วนข้างในใช่ไหม แล้วก็ส่วนตรงกลาง อันนี้มาเริ่มมาด้านหน้าแหละ อันนี้มันไม่ได้โล่งนะ จริงๆมันมีของ แต่ว่าเขา หยิบกันไปแล้ว เราไม่ได้มาวันแรกๆด้วยแหละ เนี่ยบอกแล้วไหนใครบอกผู้ชายไม่มีรองเท้าสวยๆอ่ะ มาที่นี่สิคะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นี่เขาจะมี เขาจะมีราคาบอกตรงนี้ ราคาขนาด เฮ้ย เจอฮัชป๊อปปี้อีกแล้ว นี่รองเท้าแตะก็มีสวยดี <laughs> อุ๊ย เออ อันนี้ เขาเรียกหนังอะไรอ่ะ เนี่ย ใส่ทำงาน ใส่ออกงาน ใส่ลำลอง ใส่เที่ยว อืม มีฮาชอมปี้อีกแล้ว นี่ โล่งเลย อ๋อ แบบนี้ก็มี ของผู้ชาย ยังไงมีบอกด้วย อยู่ตรงพุทธมณฑลสายสองนะ อยู่ริมถนนเลย เฮ้ย อันนี้ออกสีแดงๆนะ สวยดี อืม เออ อันนี้เท่ดี เท่ตรงนี้นี่แหละ เนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็น สวยเชียว นี่ไงบอกแล้วใส่เที่ยวก็ได้ สวยเชียว ใส่บ่ได้ มันรองเท้าผู้ชาย แต่มันนิ่มนะ ขอบอก ไอ้ตรงนี้ก็นิ่มเนี่ย พื้นก็นิ่ม นี่ก็นิ่ม เนี่ยเนี่ย ขนาดอันนี้ใส่เที่ยวยังนิ่มเลยอ่ะ นี่เขาเรียกหนังอะไรอ่ะ Hush Puppy อีกแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่ง มันจะมีส่วนที่อยู่ข้างในตรงนี้ กับส่วนที่เป็นด้านหน้าตรงนั้น ไป อันนี้เข้ามาข้างในแล้ว รองเท้าผู้หญิงน่ารักเชียว เขาจะมีราคาติดไว้ข้างใน ห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้นิ่มจัง อ๋อ ผูกไว้จะได้รู้ว่าคู่กัน ใส่ เอ๊ะ แต่มันนิ่มนะ คืออะไร อันนี้คืออะไรไว้ระบายอากาศเหรอ อ่า เรียบร้อยก็มา รองเท้าแตะก็มี รองเท้านักเรียนชาย สี่ร้อยห้าสิบ นี่ไงเขาบอกซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยน เพราะฉะนั้นดูให้ดี มีบอกด้วย ชอบอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู ของตรงนั้นก็เป็นของผู้ชาย ไปดูตรงนู้นกัน ที่บอกว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งที่บอกว่าอยู่ด้านหน้าเนี่ย ตอนนี้อยู่ด้านนอกแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่ด้านนอก คืออยู่หน้าตึกอะ ที่อยู่ด้านหน้าตรงฝั่งถนนที่จอดรถ นี่มี outdoor ด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อ๋อ จากป้ายรถ ถ้าเจ็ดร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบ อ๋อ ลดจากป้ายอีกทีหนึ่ง ซันโก โอ้ อันนี้ดี ถือได้สองแบบ มีใบเล็กด้วย นี่ เป็นนิ่มๆอ่ะ แบบผ้าร่ม อันนี้ก็ยังเป็น outdoor เออ อันนี้ อันนี้ก็ของ ของอะไร ของ outdoor เหมือนกัน มีกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเป้ เออ เดินทาง นี่กระเป๋าเป้ นิ่มดีชอบ อันนี้จากหนึ่งสี่เก้าศูนย์เหลือเจ็ดเก้าศูนย์ มีรองเท้าแตะด้วย นี่ของ outdoor ห้าสิบบาท เสื้อผ้าก็มี เสื้อผ้าก็มี ของ outdoor ทั้งนั้น ใส่เที่ยวใส่อะไร เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบเหรอ outdoor จริงปะเนี่ย แต่มันไม่ใช่ขนาดเราอะดิ อ๋อ เสื้อก็ผ้าร่มเนาะ กางเกงก็ผ้าร่มไหม เอ๊ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ผ้าร่มนะ อื เผื่อสายลุย อันนี้เออ สามร้อยเก้าสิบ ตัวเบ้อเร่อเลย เอาดอ กระเป๋า นี้ <laughs> เล็กๆน่ารักเลย อันนี้ใบใหญ่ๆ มีหมวกร้อยเก้าสิบด้วย ไปและ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยู่ที่ SARAMANDA พุทธมณฑลสายสอง เดี๋ยวจะขึ้นวันเวลาไว้ให้นะ ถ้าใครมารถส่วนตัวจอดด้านหน้า แต่ว่าเขาที่จอดไม่เยอะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูเอา ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและรับชม สวัสดี